โครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย เรื่องเก็บผักให้อยู่นานๆกันเถอะ ผู้จัดทำโครงงาน นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 ครูที่ปรึกษา นางสาวอรพินทูลชัย โดยนายสนองศรีธรรมมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอีกุด ที่มาของโครงงาน จากหน่วยการเรียนรู้เรื่องผักสวนครัว ครูให้นักเรียนนำผักสวนครัวมาจากบ้านของตนเอง เมื่อรวบรวมผักต่างๆแล้ว ครูให้นักเรียนสังเกตผักต่างๆ และบอกชื่อผักแต่ละชนิด ลักษณะของผัก ประโยชน์ของผัก ครูและเด็กร่วมกันสนทนา การดูแลผัก ประโยชน์ของผักต่างๆ และวิธีการเก็บรักษาผักสดให้กินได้นาน คำถามที่ 1 วิธีเก็บผักในตู้เย็น เก็บอย่างไรผักถึงสดใหม่กินได้นาน จุดประสงค์ของคำถามนี้เพื่อศึกษาเปรียบเทียบระยะเวลาความสดของต้นหอมและผักชี ขั้นที่ 2 รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน ขั้นนี้หลังจากที่ซักถามประสบการณ์เดิมของเด็กๆ เกี่ยวกับการเก็บผักไว้ในตู้เย็นเสร็จแล้ว ครูและเด็กร่วมกันสนทนาอย่างต่อเนื่อง โดยสนทนาเกี่ยวกับการเก็บผักไว้ในตู้เย็น ครูทบทวนคำถามที่เด็กอยากรู้ และแบ่งกลุ่ม ขั้นที่ 3 ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ ก่อนการทดสอบ ครูพาเด็กๆ ชมวิดีทัศน์เพิ่มเติมความรู้เกี่ยวกับวิธีการเก็บผักในตู้เย็น มีวิธีการอย่างไร เก็บอย่างไรบ้าง หลังจากนั้นครูเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการทดลอง ขั้นที่ 4 สังเกตและบรรยาย ครูให้เด็กๆแต่ละกลุ่มร่วมสังเกตการเปลี่ยนแปลงทุกวันจนครบ โดยครูบันทึกผลการทดลองลงในตาราง เพื่อให้เด็กเข้าใจมากยิ่งขึ้น ขั้นที่ 5 บันทึกผล เด็กๆแต่ละกลุ่มร่วมกันสรุปและบันทึกผลการทดลอง ขั้นที่ 6 สรุปและอภิปรายผล คำถามที่ 2 ทำอย่างไรผักถึงสดและคงอยู่ได้นาน จุดประสงค์เพื่อศึกษาเปรียบเทียบสารที่ช่วยชะลอการเหี่ยวของผักคะน้า ขั้นที่ 1 คำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ ขั้นที่ 2 รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน หลังจากที่ซักถามประสบการณ์เดิมของเด็กๆ ครูให้เด็กๆเลือกสารที่จะนำมาทดลอง โดยให้เหตุผลการเลือกที่จากที่เด็กๆเสนอมาในข้างต้น ขั้นที่ 3 ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ โดยขั้นที่ 4 สังเกตและการบรรยาย ขั้นที่ 5 บันทึกข้อมูล ครูให้เด็กแต่ละกลุ่มบันทึกข้อมูลที่ 6 สรุปและอภิปรายผล ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินทุกๆท่าน ดิฉันน้อมรับคำฟังติชม และพร้อมตอบข้อซักถามต่อไปค่ะ